โยก็สวัสดีครับวันนี้กับผมเองนะครับนูบเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม trench warfare นั่นเองนะครับก็คือเกม ที่ นำเหตุการณ์จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาทำเป็นเกมใน Roblox นั่นแหละ โอเคไม่ต้องพูดมากเราจะเป็นอังกฤษ นะครับ เราจะไปเล่นเป็น British อะไรอะไรเนี่ย โอเค รอ spawn ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ปืนมาตินี่เฮนรี่นะครับ เพราะว่าแรง 55 แล้วก็ National X XP National XP อะไรเนี่ย ผมก็ 25,000นะ อันนี้ของอังกฤษ ทั้งเกมมีอยู่ 3 ประเทศนี่แหละครับ <laughs> มีแค่ 3 ประเทศ เฮ้ย ซึ่งผมจะบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างกากเกมแนว FPS มากเลย กากเกมแนวยิงอะไรเงี้ย ค่อนข้างกากเกมแนวยิงเหมือนกัน ระเบิด แก้แค้นให้เราด้วยสหาย แล้วก็ ถ้าเราแรงเยอะๆเนี่ยน่าจะตั้งแต่ตัวนี้ได้ ตั้งแต่แรง6ขึ้นไปเราจะได้ ชุดช่วงปลายสงครามก็จะเป็นชุดแบบ เห็นไอ้เช่นไหมเดี๋ยวเพื่อนนายอยู่ก่อน คือที่ผมใส่อยู่มาเป็นเครื่องแบบทหารสมัยยังเป็นช่วงต้นสงครามนี่ไอ้เนี่ยช่วงปลายสงครามจะเป็นไอ้เชี่ยนี่เลยนายชื่ออะไรนะเพื่อน อารอนใช่ปะไม่รู้อ่านมั่ว เอาว่าชื่อแอรอนก็แล้วกันนาย คล้ายๆไอรอนทำไมครับ งั้นฉันคนเรียกนายว่าไอรอนเอ้ย มาเลย เดด ซึ่ง โอ้ไม่นะ ไม่นะมันจะแพ้อยู่แล้วเพื่อนมันจะแพ้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะแพ้อยู่แล้วเชียว เบื่อ เพื่อนเราโยโรเข้าไปเลย เราจะโยโร โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยว จะตุยจะตุย อู้อาตินลงอาตินอาตินอาตินลง เดี๋ยวเดี๋ยว โยโร เอาไม่โดน โอเคอาร์ตินลง ใช่ไหมอันนี้อาร์ตินเพื่อนเราเพราะว่าเราไม่โดน damage แต่บางทีอาร์ตินก็มี damage นะเวลาโดนเพื่อนบางครั้งระเบิด ไม่จริง โอเคเรานี้เราแพ้ <laughs> เดี๋ยวนะคนนี้คุ้นๆเดี๋ยว นาย <laughs> นายคือโจเซฟสตาลินสินะ โจเซฟสตาลินทำไมหนวดเป็นงั้นวะทำไมโจเซฟสตาลินเป็นหนวดเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน ท่าน King of the Hill อันนี้เป็นฝรั่งเศสเป็นเยอรมันชื่อ map ชื่อด่านอ่านไม่ออกครับใครอ่านออกก็ คอมเมนต์มา เราจะเล่นเป็นเยอรมันนะ อ้าว ถ้าด่านนี้จะต้องเล่นเป็น scout จะวิ่งไวเพราะฉะนั้นเราจะยึดได้เป็นคนแรก scout จะได้เปรียบในการยึดนะ ก็แค่ช่วงต้นเกมแค่นั้นแหละ ยิงไปเลย เกมนี้ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเหี้ยอะไรเลยแค่เสียงปืนแค่นั้นแหละแล้วก็เสียงระเบิด ไปฟังเสียงเลือกจริงอัดตินก่อนเลยครับ ไอ้นั่นชาร์จมา จะดักรอ โดนระเบิดระวังเพื่อน เลือดเหลืองเลยเลือดเหลืองเลยเลือดเหลืองเลย ชิง โดนทิ่มคอเท้าตาย เบลอ โดนจิ้มข้อเท้าตาย ซึ่งผมก็artillery นะ ซึ่งอาชีพนี้ผมก็ฟาร์มจน นั่นแหละ ซึ่งเราจะมีปรับ artil ตรงนี้โดยอันแรกคือน่าจะเป็นความกว้างแล้วก็ concentrate น่าจะความเข้มข้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหม volume เสียงผมไม่รู้มันมีผลอะไร แล้วก็ intensity ก็ประมาณว่าเหมือนเป็นความรัวเข้าใจใช่ไหม ความบาแรกของมันนะ ซึ่งจัดการศัตรูได้ไว แต่ว่าอาจจะรีค่อนข้างนานนิดนึง นะว่ามันจะรัวว่าเอ้ยสุดยืดตีเลยตีขึ้นไปเลย เห็นไหมมันจะรัวกว่าแต่ว่าอาร์ตินก็ฆ่าเพื่อนได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์ตินฝั่งมันหรือฝั่งเราก็ฆ่าเพื่อนได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอาร์ตินฝั่งเราเหมือน น่าจะเป็นทีบักมากกว่านะ เพราะบางครั้งก็ไม่ตายบางครั้งก็ตายอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้ตัวไซเกาะเห็นปะ <laughs> ตัวไซเกาะ เด ผมว่าอาชีพที่ฟาร์มยากนะในเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกอาชีพนายกกัปตันอะไรเงี้ยมันจะฟาร์มยาก เพราะมันมีแค่ปืนพกแต่ถ้าคุณเก่งก็โอเค ก็ ใช้ปืนพกเป็นก็โอเค ปืนพกจริงๆก็โหนะ แล้วมันก็จะมีลูกโม่ผมใช้นะไอ้กรานดุยอะไรมันเนี่ย ปืนก็อันนี้ต้องเติมนะถามว่าซื้อมาทำไมไม่รู้ ซื้อมา ไม่ได้ใช้ damage ก็ค่อนข้างแรงอันนี้ค่อนข้างแรง ของเติมไงต้องแรงดิ ราคา240 Robux เกมดูโง่ๆนะแต่ game pass ยังแพงเลย ซึ่งอันนี้เราจะเป็นปรัสเซียนนะปรัสเซียจะไม่ใช่รัสเซียนะปรัสเซียหรือจักรวรรดิเยอรมันนั่นเอง เหมือนกัน ขอกำลังโอเคเลิกลิงอาร์ตินฝั่งนู้นละเรายิงอาร์ตินตรงนี้เอง ไหนชื่อโซเจอร์ <laughs> โซเจอร์ ยิง มันจะมี mortar กับอาร์ตินนะครับซึ่งสองอาชีพจะต่างตรงที่ mortar เวลาเราเล็งมันจะลงแค่ตรงจุดนั้นแต่ถ้าอาร์ตินจะกระจายมันจะกระจายกว่า อาร์ตินจะกระจาย mortar จะเล็งแค่จุดเดียว ส่วนใหญ่คนที่เล่นเกมนี้จะเล่นเป็น rifleman ซะมากกว่าเพราะว่าอาชีพนี้จะ one shot แล้วก็ชาร์จได้ด้วย จะสามารถวิ่งเข้าชาร์จแล้วก็แทงได้จะไม่เหมือนอาชีพอื่นอาชีพอื่นจะแทงไม่ได้ก็ ไออาชีพที่แบบว่าสามารถ one shot ในระยะประชิดได้โดยแบบพวกอาวุธระยะประชิดก็จะมีพวก rifleman แล้วก็ rider อะไรตัวอะไรก็ได้มันใช้อาวุธระยะประชิดอะ แค่นั้นแหละ ผมเป็น <laughs> โรคอะไรไม่รู้ชอบเช็คตรงแชทตลอดอะเวลาเล่นมันก็เลยเป็นปัญหามันก็เลยไม่ค่อยสะดวก คุณเห็น machine gun คนนั้นไหมฮะที่กำลังยิง machine gun และทำการลอบสังหารเขา อ๋อไม่ได้งั้นก็ต้องใช้วิธีรุนแรงหน่อยฮะ <laughs> เอาอาร์ตินลง <laughs> ล่างแหลกไปเลยฮะ เป็นผุยผงไปเลย แล้วก็เวลายิงก็ <laughs> ระวังพวก sniper นะเกมนี้จะมีแบบมันจะมีผู้เล่นประเภทหนึ่งเป็นพวก sniper ดักยิง เนี่ยแบบเนี้ย อุ้ยละอุ้ยน้อยนะ <laughs> น้อยนะ ไม่นะ เราจะไม่เล่นเป็นนายกเพราะว่าสำหรับผมมันเล่นยากพวกนายกกัปตันผมว่ามันเล่นยาก ผมจะชอบเล่นเป็นสเกล ผมชอบตรงที่มันวิ่งไวขนาดแหละ แต่ว่าถ้าสู้ระยะประชิดน่าจะต้องเติมพวกอาวุธระยะประชิดมาดีกว่า พวกสเกลมันมีดีแค่ความเร็วมันจะ ได้เปรียบในเกมพวก King of the Hill ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าแบบว่า Attack and Defense นี่จะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าคุณเป็นฝั่ง Attack มันก็ไม่ ก็เหมาะแหละเพราะมันวิ่งได้ไงวิ่งเร็ว แต่ถ้าเรื่องของเลือดมันเรื่องของเลือดแล้วก็ damage จะต่ำมาก damage จะต่ำ มันยิงต้องยิงสองนัดตาย นั่นแหละข้อเสีย โดยเฉพาะพวกตัวไซกอนนี่จะฆ่ายากมาก เพราะฉะนั้น ใช้ลูกโม่ดีกว่า เล่นเป็นสเกลใช้ลูกโม่ดีกว่าครับ อันนี้เพื่อนน่าจะเป็น lieutenant อะไรมันสักอย่างเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเราจะสังเกตมันจะ buff เป็นรูปแร่หนึ่งอันนะครับ มันจะ buff เป็นแร่หนึ่งอัน ถ้าเป็นแร่สองอันจะเป็นพวกกัปตัน แล้วก็สามอันก็จะเป็นนายก ในสงครามเขามีนายกด้วยเหรอวะเขาส่งนายกมาสู้ด้วยเหรอวะ ตายนี่ขึ้น XP 2คือเรายิงมันตายอะ ลูกโม่ก็แรงดีแหละ ระวังโอ้มันยิงอะไรอาร์ตินหรือมอท่า น่าจะอาร์ติน อาร์ตี้นั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาเรียกอาร์ตี้กัน ไม่ใช่แบบศิลปะนะ มันไม่ใช่ศิลปะนะ เสียงปืนก็จะดังหน่อยนะพวกลูกโม่เสียงปืนดังมาก โอเคเรารอดักโจมตี อ่ะ ไล่ฟันโง่ๆ <laughs> พวกการไล่ฟันโง่ๆ เอาวะเอาวะไอ้นี่เก่งไอ้นี่เก่งนะไอ้นี่เก่งอยู่เก่งอยู่ น่ากลัวแล้วฮะเริ่มน่ากลัวแล้ว แต่ว่าอย่างซะเยอรมันก็ชนะ และสองคนนี้ทำอะไรเนี่ย สองคนทำอะไรวะ เอ้ยเขาลงสงครามเว้ย อย่า มึงทำอะไรเนี่ย คุยกันอยู่แล้วมั้ง คุยด้วยภาษากาย ยิงยากนะ ผมไม่ค่อยชอบปืนพกเพราะว่าอย่างแรกมัน one shot ไม่ได้ อย่างที่สองมันยิงยาก คือปืนปกติก็ยิงยากอยู่แล้วนะ ไอ้ปืนพกผมยิงยากมาก มันยืนนิ่งยิงไม่ได้ กว่าจะได้แต่ละศพอะ เอาจริงๆ อันนี้ผมเล่นแบบให้มันยิงตามนิ้วนี่ ถ้าเราเปิดนี้ อันนี้ต้อง reset ก่อน ซึ่ง off ไว้ดีแหละ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่ off on ตรงนี้นี่ที่ผมเปิดปิดอยู่ มันเป็นแบบว่า พวกเป้าเล็ง ซึ่งผมเอาเป้าเล็งออกแล้วมันยิงตามนิ้วที่ผมกดเอา มันก็เลยจะบังหน้าจอแล้วผมก็จะมองไม่เห็นแล้วก็ยิงไม่โดนใคร ซึ่งแบบเป้าผมก็ยิงไม่โดนใครอยู่ดี น่าเศร้า นี่เอ้ย ส่วนใหญ่พวกที่ใช้ พวกเติมซื้อดาบแบบผมนะไอ้ดาบไอ้ saber เนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกเติมซื้อพวก เกราะด้วยเนี่ย ไอ้ นี่ extra armor extra armor จะเพิ่มความถึกนะ แต่มันจะวิ่งช้ามาก เป็น game pass นะ ซึ่งผมก็เติมซื้อมา ถามว่าได้เล่น มันเป็นเกราะของตัว machine gun นะ ถามว่าได้เล่นไหมก็ไม่ได้เล่น แล้วเวลาชนะเนี่ยมันยังฆ่าได้อยู่นะ ใช่ มันยังฆ่าได้อยู่ นี่ โอเค กลับหน้าเมนูแล้ว โอเคนะ ก็สำหรับแค่นี้ก็มีแค่นี้แล้วเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอยืนคู่กับท่านสตาลินนะ นี่ท่านสตาลิน เอ้ย ท่านสตาลิน <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย